สวัสดีค่ะ ช่วงนี้มาติดตามข่าวกีฬากันนะคะ เดี๋ยวไปเริ่มกันที่การแข่งขันกีฬาขี่ม้ารายการใหญ่นะคะ Princess Cup Thailand 2024 ที่สนามไทยโปโลแอนด์อีเควสเทรียนคลับพัทยานะคะ ติดตามได้จากคุณเจษฎาเถื่อนเฉยค่ะ
พลอยแสงโกสารวัตรทำผลงานดีที่สุดในการแข่งขันกีฬาขี่ม้า Princess Cup Thailand 2024 ในประเภท Jumping Pony Tour วันที่ 2 ครับ การแข่งขันกีฬาขี่ม้า Princess Cup Thailand 2024 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ที่สนามไทยโปโลแอนด์อีเควสเทรียนคลับพัทยา วันที่ 2 ของการแข่งขันกระโดดข้ามสิ่งกีดขวาง หรือว่า Jumping Pony Tour ปรากฏว่าพลอยแสงโกสารวัตร กับม้าคู่ใจจูนที่วันแรกได้อันดับที่ 4 วันนี้ทำผลงานยอดเยี่ยมไม่มีข้อผิดพลาด ทำคะแนนได้ 44 แต้ม เวลาเร็วที่สุด 38.61 วินาที รับรางวัล Best of the Day ไปครอง โดยมีแองเจล่าสว่างศักดิ์กับม้าอาร์เตมิสที่ทำคะแนนเท่ากัน ทำเวลาตามหลังมาเป็นอันดับที่ 2 40.40 วินาที และปารินตั้งจิตสาธุกิจกับม้าดาวฤกษ์เจ้าของรางวัล Best of the Day วันแรกได้อันดับที่ 3 เวลา 41.62 วินาที น้องพลอยแสงเจ้าของรางวัล Best of the Day ในวันนี้พอใจผลงานตัวเองกับม้า หลังจากเมื่อวานมีข้อผิดพลาดไปบ้าง วันสุดท้ายจะพยายามทำให้ดีที่สุดเพื่อคว้าแชมป์รายการนี้ให้ได้
ดีกว่าเมื่อวานค่ะม้าหนูมันตื่นน้อยลงนิดนึงค่ะมันก็ฟังมากขึ้น ก็คิดว่าจะทำให้เต็มที่ค่ะแล้วก็ขี่ให้ดีที่สุดหนูอยากได้แชมป์ค่ะก็ทำให้ดีที่สุดเท่าไหร่เท่านั้นค่ะ
ส่วนการแข่งขัน FEI Eventing World Challenge Category B มี 4 คนเข้าร่วม ช่วงเช้าเป็นการแข่งขันประเภทศิลปะบังคับม้าหรือว่าเดสซาร์ปรากฏว่าวรปัตรสิทธิจูกับม้าโบนิโรผิดพลาดน้อยที่สุด คะแนนเสีย 26.5 แต้ม รั้งอันดับที่ 1 ของประเภท Eventing ส่วนอันดับที่ 2 เป็นปรีชาขุนจันทร์กับม้าเจ้าขุน คะแนนเสีย 36.3 แต้ม และอันดับที่ 3 นาตาชาเมคารพีรักษ์คะแนนเสีย 39.1 แต้ม ขณะที่ jumping และ cross country แข่งขันช่วงบ่ายของวันนี้ นิวัฒน์สุริยะถ่ายภาพเจษฎาเทือนเฉย รายงานจากสนามไทยโปโลแอนด์อีเควสเทรียนคลับพัทยา